Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีครับ อยู่กับปาล์มและ Bangkok Gossip Gossip กระซิบครับ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ซุปเปอร์มัมของซุปเปอร์สตาร์คุณแม่นิตยาบุญสูงเนินคุณแม่ของน้องทอยนั่นเองนะ เมื่อไหร่เขาสองคนเนี่ยจะได้ featuring เพลงด้วยกันอุ้ยอยากรู้คุณผู้ชมไปถามกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม
นอกจากเป็นนักร้องเสียงดีในตำนานที่รู้จักกันดีแล้วและยังเป็นคุณแม่ของน้องทอยอีกด้วย ไปคุยกับศิลปินตัวแม่กันเลยดีกว่า
สวัสดีครับคุณแม่นิตยาครับ
สวัสดีลูก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ผมบอกเลยผมเห็นหน้าคุณแม่เนี่ยปุ๊บรู้เลยว่าเพลงอะไร
หนูเกิดทันป่ะเนี่ย
ทันครับทันครับ
ทันนะ
ทันก็บ้าแล้วครับคุณแม่
ทันยุคใหม่
ทันอ่ะทันแต่ฟังฟังทันครับ
ทันอาเด็กยุคใหม่ร้องอ่าโอเคจ้ะ
ใช่ครับ
ก็มีเจ็บนิดเดียว ช้ำคือเราที่เด็กใหม่ๆ
อ่า
เอามา cover กัน
คุณแม่ครับ ผมอยากรู้ว่าเสน่ห์ของเพลงสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
เพลงของแม่นั้นมันมีร็อกผสมด้วย สมัยนู้นฮิตร็อกมันก็กลับมา
อ่า
เป็นร็อกใหม่ ซึ่งเราก็จะเอามาผสมผสานกับป๊อปหรือเป็นฟิวชั่นอะไรใหม่ๆ
อืม ครับผม
เสน่ห์ของมันก็คือมันยังฟังได้ตลอด
เอาจริงๆนะผมว่าเพลงสมัยก่อนเนี่ยคือมันฟังสบายฟังได้เรื่อยๆ มันไม่มีวันตายอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ประมาณนั้นประมาณนั้นคือมันจะวนไป
ครับ
พอยุคใหม่เราก็จะมีประยุกต์บ้าง
แล้วเมื่อก่อนนะฮะคุณแม่เล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี เลยหรือเปล่าครับ
มันไม่ใช่นางเอกหรอกมันมันก็คือเป็น lip sync เพราะว่าประหยัดไม่ต้องจ้าง
อ๋อ
คนเดียวพอ
วิ่งไปเลย
ถ้าจ้างนางเอกมันเยอะ ก็แม่นี่แหละ
อ๋อช่วง ช่วงนั้นประหยัดงบ
ถูกถูก
<laughs> แล้วอย่างตอนที่เราขึ้นคอนเสิร์ตสมัยก่อนนะฮะเวลาแบบมันมีอุบิเหตุผิดคิวอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
อ่า มีสมมุติว่าเราเตรียมตัวไปเนี่ยอย่างดีแต่ว่ามันความตื่นเต้นอ่ะความตื่นเต้นขึ้นไปมันจะพลาดตรงที่เราอาจจะลืมเนื้อเพลง
ครับผม
ช่วงที่ลืมไปเนี่ยก็ยื่นให้ใครช่วยร้อง หรือถ้าใครยังช่วยร้องไม่ได้ก็บรรเลงไป
ครับผม พูดมาขนาดนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงรู้แล้วละครับว่าคุณแม่เนี่ยเป็นแม่ของใครเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาถามถึงคุณลูกดีกว่านะฮะว่าเขาจะมีทำอะไรกันด้วยหรือเปล่าถ้าอยากรู้เจอกันช่วงหน้าครับ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาพูดคุยกับศิลปินตัวแม่อย่างคุณแม่นิตยาบุญสูงเนินกันต่อระกับเรื่องราวของลูกชายสุดเลิฟจะสนุกสนานแค่ไหนไปฟังกันครับ
คุณแม่ครับหลายๆคนเนี่ยเป็นแฟนคลับของลูกคุณแม่เยอะมากแฟนคลับที่เขาฝากถามมาเลยนะฮะว่า
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่เนี่ยจะมีโอกาสได้ featuring กับคุณลูกไหมครับ
ปกติแล้วมีงานต่างๆที่เราไปกันเนี่ยก็มีมีมีบ้างมีรายการแม่แม่ก็ไป
อ่า
featuring กับเขาเพลงแม่บ้างเพลงลูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยไป
ครับ อ๋อ
แต่ถ้าถามว่ามีผลงานจะออกกับเขาไหมในอนาคตอาจจะไม่แน่ค่ะคือเราคนละยุคกันนะนะมันอาจจะเข้ากันไม่ได้
อ่ะ
แต่ว่าก็ไม่รู้ดูก่อนเนี่ย
ฮะ พูดถึงคุณลูกขนาดนี้นะน้องทอยเนี่ยเด็กๆเขาดื้อไหมครับคุณแม่
ค่ะ เขาดื้อเงียบดื้อเงียบไอ้ดื้อแบบโฉงชางอะไรเนี่ยไม่ไม่ไม่เลย คือบอกว่าทอยทำอย่างนี้นะลูกไม่
อืม
ทอยอันนี้นะลูกไม่
ไม่
นั่นแหละคือแม่บอกว่าทอยไปไม่ไปทอยมาจะไป
อืม แล้วทำไมน้องทอยเขาถึงโตมาเป็นเป็นนักร้องได้คุณแม่ได้ไปปลูกฝังหรือว่าไม่ได้ไปสอนอะไรเขาหรือเปล่าฮะ
ไม่เลยแม่ไม่สนับสนุนด้วยซ้ำเขาไม่ร้องก็ดีเราอยู่ในวงการนี้เราก็ กลัวลูกลำบากเขาเรียนด้วยตัวเองเพราะว่าเราไม่ได้สนับสนุนเขาก็แอบแอบอยู่ในห้องดู
อ๋อ
YouTube คุณพ่อเขาก็สอนนิดนึงเพราะคุณพ่อเขาเป็นโปรดิวเซอร์เขาก็ไปต่อยอดด้วยการเรียนด้วยตัวเองที่ภูมิใจหรือหรือสบายใจก็คือเขาเอาตัวรอดนี่แหละ
ให้คุณแม่เนี่ยฝากถึงแฟนคลับของคุณแม่และของคุณลูกด้วยครับ
สำหรับแฟนคลับของแม่ก็ขอบคุณมากนะคะที่ยังตามแม่ตลอดไม่แน่ในอนาคตก็อาจจะมีผลงานมาให้ชมกันค่ะ
ครับผม
สำหรับแฟนคลับของทอยก็ขอบคุณมากๆที่โอ้ยดูแลห่วงใยตามไปทุกที่ซื้อขนมซื้ออะไร
อืม
ขอบคุณมากเดอะแฟนทุกคนค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ